คุณผู้ฟังครับนางสาวนงลักษณ์จันชนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านนาขามอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมพร้อมด้วยญาติผู้เสียชีวิตได้ออกมาเรียกร้องผ่านสื่อสะท้อนปัญหาไปยังผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกรณีที่นางเกียนอายุ 68 ปีเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางนะครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงป่วยอาการทรุดหนักจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องผลิตออกซิเจนเครื่องช่วยหายใจรวมไปถึงเครื่องดูดเสมหะและก็เตียงลมโดยนางเกลียนนั้น อาศัยอยู่ที่บ้านเพียงลำพังนะครับสามีเสียชีวิตไปเมื่อ10 ปีก่อนไม่มีลูกอาศัยน้องสาวแล้วก็หลานผลัดเปลี่ยนกันมาดูแลจนกระทั่งเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมามีพนักงานบริษัทเอกชนซึ่งรับหน้าที่จาก สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมายกหม้อแปลงแล้วก็ตัดไฟฟ้าออกจากบ้านของนางเกียนนะครับโดยระบุว่าค้างชำระค่าไฟฟ้ามาประมาณ2 เดือนแล้วซึ่งทางหลานสาวผู้ตายได้มีการอ้อนวอนให้เหตุผลแล้วว่า เจ้าของบ้านเนี่ยเขาป่วยติดเตียงไม่มีคนดูแลอาศัยอยู่เพียงลำพังอีกทั้งเดิมทีเนี่ยบ้านนี้ไม่เคยเสียค่าไฟเนื่องจากใช้ไฟฟ้าไม่เกินหน่วยตามที่รัฐบาลช่วยเหลือแต่ช่วงหลังนั้นผู้ป่วยอาการทรุดหนักจึงต้องมีอุปกรณ์การแพทย์ทำให้ต้องใช้ไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเหตุให้ค่าไฟฟ้านั้นเพิ่มขึ้น เมื่อทราบว่ามีบิลค้างชำระอยู่ประมาณ 1,500 บาททางญาติพร้อมรับผิดชอบโดยจะเร่งดำเนินการจ่ายค่าไฟที่ค้างชำระให้แต่ขอร้องว่าอย่าเพิ่งตัดไฟเพราะว่าเกรงว่าจะกระทบต่อ การรักษาผู้ป่วยแต่พนักงานตัดไฟไม่ยอมฟังเหตุผลอ้างทำตามหน้าที่เมื่อตัดไฟอุปกรณ์การแพทย์ทั้งหมดจึงหยุดทำงานเครื่องผลิตออกซิเจนไม่ทำงานทำให้นางเกียร์นั้นอาการทรุดขณะที่ญาติพยายามที่จะเร่งไปชำระค่าไฟจนมีเจ้าหน้าที่ติดต่อตั้งหม้อไฟนั้นคืนหลังจากที่ตัดไปประมาณ1ชั่วโมงแต่ผู้ป่วยไม่สามารถจะหายใจเองได้จนเป็นผลให้เสียชีวิตในที่สุดพี่สาวผู้ตายเล่าว่าทั้งที่มีการพูดคุยแจ้งเหตุผลที่ค้างชำระค่าไฟแต่ไม่ยอมรับฟังเลยมองข้ามชีวิตคนหากญาติพี่น้องไม่เจอกับตนเองคงไม่รู้สึกตนอยากจะเรียกร้องให้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นออกมาชี้แจงและแสดงความรับผิดชอบเพราะว่าตนเชื่อว่าการตัดไฟคือต้นเหตุเขาไม่ควรจะมาเสียชีวิตแบบนี้